โอเค วันนี้จะมาเล่น Forsaken Ep 2เฮ้ยแป๊บนึงมีเพื่อนโทรมาหยัง
เล่นเกมกัน
ตอนนี้เล่น Forsaken อยู่กำลังทำคลิปอยู่ จอยเล่นตามไหม
เก้าวัน
ฮะ อะไรนะ
เล่น99วันไหม เล่น99วันไหม
โอเค แต่ขอทำคลิปนี้จบก่อนเด้อ
อืม
แป๊บเดียวอะ5 นาทีอะ
อืมใครอยาก ใครอยาก
มาละ เฮ้ยได้ปืนเลยครั้งเดียว อีโมดใหม่ เสียงอะไรวะ ดอก ฮะ ทำไมเลือด 80% เหมือนเดิมอะ ได้ปืนอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยครูคิด กุมารทองตกนรก เจ็บ โอ้ยเพลงโคตรมัน เลือด76ชิบหาย ชิบหายแล้ว กูโดนบีบคอตาย โอเคตอนนี้มาดูมุมฆาตกรละ โอเค เรียบร้อย งั้นตานี้ใช้ Two Time ดีกว่า นี่ตัวละครมีทั้งหมดเลย แต่เวลไม่ตันเลย โอ้ยเสียงเพลงอะไรอะ อีโมด750 บาท ใครเป็นฆาตกร โอ้ดูไม่ทัน เฮ้ย โอ้ไม่ได้เป็น 1x มาเป็นไรอย่าพยายามเล่นดีกว่า กูกูกากา กูกูกากูกูกากา กูกูกากากูกูกากา อุ้ยเพลงโคตรสนุก ปังตาย ว้าวตายเลย มาดูลายต่อไปกันเถอะ Chicken banana Chicken banana คนที่สองที่โดน เอาตาเข โต๊ดโดนกู นี่ด้วย skin แห่ง 1,000 บาท เพราะว่า 1x แบก กูรู้อยู่นะว่ามันจะไปไหนอ่ะ โอ้ยกะจะเอหน่อย ไม่ไหวแล้วฮะ เวลามันจะหมด วิ่งเอาละ มันก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า killer วิ่งเร็วกว่า วิ่ง เอ้า บล็อก ไม่โดน เชี่ย มันเก่งหรือเปล่าวะ หรือว่ากูใช้เจสันแล้วกูกากวะ ลองดิ มามึงตาย มึงตายโอ้ตีโลด บิวได้เมนเหรอ เอามึงก่อนแหละ มาเอามึงก่อน กูจะจำได้จำได้ stamina หมดต้องใช้ skill นี้ เฮ้ย มันบล็อก อย่างน้อยก็ตบได้2ตัวละ ไปทางนั้นเหรอ โอ้มันมีทางกั้นว่ะเกมโคตรเกรียนเลย ได้ เสร็จกู ตบ ไม่โดน โอ้ ตับ โดนสิ โดนสิ เฮ้ยมึงตาย มึงตายแน่ๆ มึงตายแน่ๆ ไม่โดน ไอ้ไอ้ไอ้มีโบไอ้ เออตบ ตบ โอ้ยมันจะตายอยู่แล้ว มันนึงมันนึง เพลงมันก็สนุกดีนะ อ้าวเสร็จกูสิ โอ้ไม่ทันว่ะ 6 5 4 3 2 1 0ไปฟันดิ โอ้ ไปละ EP เออไม่ใช่ เดี๋ยวไปต่อ EP 3เด้อไปแล้วบายบูด